สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่าเขาคิดดีแล้วใช่ไหมนะคะ ที่ตัดสินใจหันหลังให้กับคุณ แน่นอนค่ะ topic นี้ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบห่างหายกันไปแล้ว เลิกร้างกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาคิดดีแล้วใช่ไหม ที่เขาหันหลังให้กับคุณ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครหากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะโอ้กระเด็น Six of Pentacles Knight of Cups Judgment เหมือนคุณกำลังอยู่ในจุดที่แบบต้องการการเยียวยา ต้องการการเยียวยา ต้องการการดูแล ต้องการการเอาใจใส่นะคะ ผลพวงมาจากความรู้สึกหรือความรักที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นโชคชะตาแหละที่คุณจะต้องเจอนะคะ นะ มันเป็นผลพวงมาจากอดีตนู้นนะคะ ที่ทำให้คุณจะต้องพบเจอกับสิ่งสิ่งนี้นะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะเป็นธาตุน้ำ ธาตุดินค่ะ และธาตุไฟค่ะ มาดูพลังงานของเขา พลังงานของเขาเป็นอย่างไรคะ ขอดูพลังงานของเขาสักนิดหนึ่ง Eight of Swords นะคะ Eight of Swords โอ้โห ไพ่ความเจ็บปวดลึกล้ำ King of Pentacles คนคนนี้กินอีโก้เป็นอาหารนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ แล้วก็คำพูดเนี่ยเฉียบคม คำพูดเนี่ยคือพูดอะไรออกมาบางครั้งอ่ะมันก็ไม่ได้น่าฟังสักเท่าไหร่นะคะ พูดไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้มีความหวาดระแวงค่ะ มีความกลัวนะคะ มีความกลัว แต่ก็ยังแบบมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงจะมีความกลัวอยู่ในใจ แต่ด้วยความอีโก้อะ เขาก็แสดงออกมาว่าเขาชิล เขาไม่ยี่หระอะไร ไม่ได้แคร์อะไร ไม่ได้สนใจอะไร แต่ดูดิ มันมีความหวาดระแวง มีความกลัว เอากับเขาสิ นะ ธาตุลม ธาตุดิน ดิบ ธาตุลม แล้วก็ธาตุดินนะจ๊ะ มาดูซิว่าเขาคิดดีแล้วใช่ไหม กับการที่เขาหันหลังให้คุณ Eight of Pentacles Eight of Cups Knight of Pentacles Three of Wands Justice มันมีการตัดสินใจจริงๆอะมันมีการตัดสินใจที่จะไปจากคุณหรือหันหลังให้คุณโดยที่แบบยังรักและยังห่วงคุณอยู่ เขาหันหลังให้คุณทั้งๆที่เขายังรักคุณอยู่ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ เพราะเขามองว่าเขาคงไม่เหมาะหรอกค่ะ เขาไม่เหมาะที่เขาจะมีความรัก นะคะ เขามองว่าเขาเป็นไม่สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีได้ นะคะ แต่เขาก็ยังมีความโหยหาอยู่ มีความโหยหา มีความคะนึงหาคุณอยู่ นะคะ เนี่ยมันได้การตัดสินใจแล้วอะมันตัดสินใจอะเดี๋ยวขอขยายความของ Justice นิดนึงนะคะ ขอขยายความ Justice ค่ะ ขอขยายความ Justice นิดนึง Page of Wands King of Cups Six of Cups เขาตัดสินใจที่ เอาตรงๆเลยนะ เขาตัดสินใจที่หันหลังให้คุณนะทั้งๆที่ยังรักคุณอยู่ ไม่รู้ว่าคุณกับเขามันมีประเด็นมีปัญหาอะไรกันนะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันทำให้เขาหวาดกลัว ไม่รู้ว่าเขาหวาดกลัวอะไรนะคะ นะ เขายังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความรู้สึกแบบดื่มด่ำอะเวลาที่คิดถึงคุณน่ะ เขายังอยากจะแชร์นะ ยังอยากจะแชร์สิ่งดีๆ หรือว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณอยู่นะ แต่ เขาต้องตัดสินใจที่จะหันหลังให้คุณ เพราะเขากลัวบางสิ่งบางอย่าง ถามว่าเขาตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม ตอนนี้เขายังรักยังคิดถึงคุณอยู่นะ เขาคิดดีแล้วใช่ไหมคะ เขาตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม Hanged Man Four of Wands โอ้โห Queen of Pentacles คนคนนี้ ตัดสินใจจากความกลัวจริงๆ ความรู้สึกที่มีต่อคุณนะบอกได้เลยว่า ถ้าคุณมานั่งคิดว่า เฮ้ย ที่เขาหันหลังให้เนี่ย เขามีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าเขาไปรักคนอื่นหรือเปล่า เขาไม่ได้รักเราหรือเปล่า เปล่าเลย เขาจากคุณไปทั้งๆที่เขายังรักคุณ แปลกไหม แปลกไหม เขายิ่งรู้สึกกับคุณมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งถอยอะ แปลกมาก นะคะ เขาต้องหยุดความรู้สึกที่มีต่อคุณทั้งหมดทั้งมวล หยุดไว้เท่านี้ เก็บไว้ เป็นความทรงจำหรือว่าเก็บไว้คนเดียวนะ เขายังเฝ้ามองเฝ้ารอคุณอยู่ แต่ว่าถ้าจะให้เขา action หรือเข้าหาคุณเนี่ย เขาคงไม่ทำ เพราะเขาเป็นคนที่เลือกเดินออกไปจากคุณ นะคะ โอ้ยตายแล้ว ทำไมมันพระเอกนางเอกกันอย่างนี้ล่ะจ๊ะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอะ หรือว่าเขาตัดสินใจไปแล้วไปเลย หรือว่ามันจะมี return หรือจะอะไรยังไงไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ มันจะเป็นยังไงคะ จะเป็นยังไงต่อไป ในเมื่อเขาตัดสินใจแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปคะ โอ้ไพ่กระเด็นออกมาเองจ้า2ใบเลย นะคะ Eight of Wands โอ้โห Knight of Swords The Devil Wheel of Fortune อีกป๊าด โอ้โห ทำไมต้องกดกระดิ่ง คือเวรกรรมมันมีจริงนะ มันบุญกรรมจริงๆอะ บุญกรรมจริงๆ คือช่วงเนี้ย มันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือเปล่าสำหรับเขาอะนะ ช่วงนี้เขามีปัญหาจริงๆ ปัญหาชีวิตของเขาปัญหาอะไรต่างๆ แต่ถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันมีล้นเอ่อเลย แต่เขาต้องตัดสินใจ ในการหันหลังจากไป แต่บอกได้เลยว่า ถึงแม้ว่าเขาจะตัดสินใจ ที่จะไปจากคุณ เขาทำไม่ได้ เขาทำไม่ได้ มันเป็นโชคชะตา ยังไงคุณกับเขาก็ต้องกลับมาเจอกัน กลับมาคุยกัน นะคะ ถูกส่งมาให้เจอกัน และมาชดใช้ เมื่อการชดใช้สิ้นสุดลงนะ บอกได้เลยเมื่อการชดใช้สิ้นสุดลง มันจะคลี่คลาย มันจะมีการแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้น เขาจะกลับมาในวันที่คุณไม่ได้รอเขา เขาจะกลับมาในวันที่คุณ งงและสงสัย กลับมาทำไม และกลับมาเพื่ออะไร เนาะ เมื่อเช้าแม่หมอเปิดไพ่ไป เจอไพ่ชุดหนึ่งใช่ไหม ที่บอกว่ามันเหมือนจะเป็น Twin Flame นี่ก็เช่นกัน กองนี้อีกแล้ว วันนี้อีฉันเจอแบบ Twin Flame ตลอดเลยนะคะ เขาคิดดีแล้วใช่ไหม เขา คิดดีแล้วใช่ไหม จะให้แม่หมอตอบว่าอย่างไร เขาคิดว่าเขาดี เขาคิดว่าเขาคิดดีแล้วค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาทำไม่ได้ ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วค่ะว่าคุณจะตัดสินใจยังไง จะปล่อยจอยหรือว่าจะอย่างไร ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะ ตรงไม่ตรงยังไงฝากเม้นไว้หน่อยนะคะ ชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึง ไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย เพื่อเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันละกันค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ